ครับ ผมคิดว่าคำของอาจารย์เกริกสั้นๆแต่มีความหมายมาก ว่าการศึกษาทำให้เกิดความองอาจ เราก็ต้องมาพูดถึงว่าการศึกษาคืออะไร ผมก็ตีความว่าอย่างนี้ครับ ว่าการศึกษา คือการเรียนรู้เพื่อได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ของคนที่ได้รับการศึกษา วัตถุประสงค์ของการศึกษานี่ถ้าจะแบ่งกันชัดๆแยกกันชัดๆนี่ผมก็คิดถึงสัก3ข้อ แน่นอนที่สุด ก็ต้องเอาไปเชื่อมโยงกับความหมายของคำว่าการศึกษาทำให้เกิดความองอาจด้วย การศึกษานั้นตามวัตถุประสงค์ก็คือทำให้คนเป็นคนเก่ง เก่งในวิชา วิชาการ วิชาชีพอะไรต่างๆต้องเก่งหมายความเรียนอะไร